3อันนั้น7
เมาเท่าไหร่
200 กว่าบาท
ดูสีดิโอ้โห อันนี้ต้องจืด คนไม่กินเผ็ด
มีเกี๊ยวเด้งด้วยนะครับ ข้างนอกกำลัง จุดไฟนะครับ นี่ตอนนี้มี หมูหมักไว้แล้วครับ เรียบร้อย ตอนนี้เราไฟติดอยู่ อันนี้แม่ครัวนะฮะ แม่ครัวช้างน้ำ มาแล้วฮะ ตอนนี้หมูกับไส้รอแค่ไฟลุกอย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้ เกือบได้แล้ว หมูเกือบได้กินแล้ว
ไฟร่าน
น้องแดก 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 น้องแดกก็เฝ้าประจำการบนถังน้ำนี่นะฮะพื้นที่กลางเต็นท์ก็ พร้อมแล้วนะครับ โอ้โหเต็นท์นี่ใหญ่มากฮะ ย่างก็มาแล้วนะครับ เชฟช้าง ทำการย่างแล้วครับ ตอนนี้ มีของเล่นด้วยฮะ
อะไรเนี้ย
เสร็จแล้วนะครับหมูย่างนะครับ หมูย่างช้างน้ำลอย
เสือ
เอาไปยาวไป
เอาเลย เอาอีกยักเอาอีกยัก
นี่ดนตรีวงนี้พาไปนี่เปลืองเหล้าเปลืองเบียร์เปลืองเนื้อเปลืองเบียร์
โอเค
เฮ้ยสุดยอดเลย
มาครับ ตอนนี้ก็ เริ่มแล้วนะฮะ กับการปาร์ตี้ในวันที่2เปิดหัวด้วยหมูกระทะนะครับ มาใคร อยากกินหมูกระทะก็เชิญได้เลย
มาทุหมูทะ
เยอะเยอะเยอะ เยอะมีเครื่องเต้นแล้ววันนี้ ขอบคุณค่ะ ขอให้ร่ำขอให้รวย
ขอบคุณรางวัลน้ำใจดีด้วยนะฮะ
แล้วตาย อย่าคิดที่ฉัน ต้องโดนสักวัน ให้
แต่ถ้าความทรงจำ
นี่อะไรอ่ะ
ให้เธอเป็นหนึ่งเดียว
อันนี้โรยแบงกี้ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเทาได้ไหมคะ เราเล่นเราเล่นขอบคุณค่ะ รางวัลน้ำใจนะคะ สาวคนสวยด้วยนะคะ
โอ้โหโอ้โห
ช่วยเราสาว
โอ้โหใครจะเอวดีกว่ากันเนี่ย
แต่ว่าฉันเป็นแค่รอก็เลยไม่มีทางผู้สาวขา อยากเป็นผู้สาว สู้เขามาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทางนี้ว่าไงคะ บอกรู้สึกเอากัน ในความแบบว่าเต้นเยอะไปหน่อย เต้นเยอะกว่าร้องนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นคอนเซ็ปต์แล้วนะทุกวันนี้นะ
ดีแล้วครับเต้นเยอะๆอย่างนี้เลยผมชอบ
คุณชอบแล้วเมียคุณไม่ว่าเหรอคะ
ไม่ว่าครับเมียไม่เห็นครับ
เมียไม่เห็น ไอ้บ้าเอ้ย
ฉันยังต้องการเธอ
ข้างหลังเธอนั่นไงไม่ใช่เหรอ
นั่นไงพับอยู่ตรงนี้
เออโอ้ตาเอ้ย
เฮ้ยเจริญพร
นะครับหมูจุ่มหมูจุ่ม หมูจุ่มไข่หวาน แมวแมวแมว แมวแมว อ้วนมากอ้วนมาก
ไม่